สวัสดีครับ Sakana san นะครับ วันนี้ก็จะพามารู้จักกับปลาเตต้าขนาดเล็กชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ ไอ้เจ้า veilfin tetra นะครับ หรือว่า hyphessobrycon elachys นะครับ นะ ตัวนี้นะฮะ คนจะเข้าใจผิดนึกว่ามันคือ kitty tetra นะครับ จริงๆแล้วตัวนี้มันเป็น veilfin นะ เป็น veilfin tetra ไม่ใช่ kitty tetra เด้อ kitty tetra นี่จะเป็น henricus นะครับ แล้วก็คิตตี้เนี่ยจะตัวใหญ่กว่าเยอะเลย veilfin เนี่ยตัวจะไม่เกิน สามถึงสี่ เซนเนี่ย มันจะตัวเล็กแค่นี้ไม่ได้ใหญ่ไปกว่านี้นะฮะ อันนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นตัวเมียนะ อันนี้เป็นตัวเมียนะ ที่เห็นที่กล้องจับอยู่ อ่ะเนี่ยตัวผู้ แต่จริงๆไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชายมันนะครับ ชายครีบล่างเนี่ย ถ้ามันกางจริงจะยาวกว่านี้ แล้วก็กระโดงเนี่ยเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะโค้งกว่านี้นะครับ ในตัวผู้นะ ก็เป็นปลานะครับที่มาจากแม่น้ำริโอปารากวัยนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยค้นพบที่อาร์เจนตินานะ ก็จะชอบน้ำเย็นนิดนึงนะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่ก็เจอที่บราซิลกับปารากวัยได้เช่นกันนะครับ แต่ ปลาตอนนี้มันเป็นปลาเพาะอินโดหมด ก็เห็นเขาเลี้ยงกัน ไม่ได้เย็นก็รอดนะครับ ก็ ก็รอดอยู่นะ เห็นเขาเลี้ยงกันอยู่นะ ตอนนี้เป็นปลาเพาะอินโดหมด คือความเข้าใจว่าเขาสั่ง kitty tetra ไปแหละ แต่มันมาเป็น veilfin เนี่ย ก็ตลกดีนะ ก็คือในกลุ่มเนี้ยมันจะมีโพไซยอน เอ่อ ไอตัวแพงๆอ่ะ อะไรอีกอันหนึ่งอ่ะ แล้วก็เฮลิคัสนะครับ แล้วก็ เอ่อ อะไรวะ จำไม่ได้นะ เนี่ยมันจะคล้ายๆกันเป็นลักษณะเนี่ย แต่ว่าไอตัวเนี้ยจะเป็นเล็กที่สุดของสำหรับตระกูลนี้แหละนะ แต่ว่าแล้วก็สีมันจะเป็นสีเงิน ตัวอื่นเนี่ยตอนมาเนี่ยมันจะสีเงินเงินเหมือนแบบนี้แหละ แต่ว่าพอเลี้ยงไปเรื่อยๆ อย่างพวกโปไซยอนแบบเฮลิคัสเนี่ยมันจะเริ่มเป็นสีเขียว สีทอง สีออกเหลืองๆนะครับ แต่ veilfin เนี่ยจะไม่ไม่เปลี่ยนสีนะ มันจะเป็นสีเงินเงินแบบนี้ไปตลอดนะครับ ก็ระวังอย่าดูผิดเป็น dawn tetra นะครับ ถ้า dawn tetra มันจะเป็นตัวยาวๆนะ ไอตัวนี้มันจะตัวป้อมๆกว่านะครับ น่ารักกว่า ถ้าเป็น dawn tetra นี่โอ้ย กัดกันอิบอายอ่ะขอบอกเลยทุกวันเนี้ย <coughs> กัดกันจนมันเหลือตัวเดียวในตู้อ่ะคิดดูแล้วกันนะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าต่างจากเฮลิคัสยังไงนะฮะอันนี้เฮลิคัสนะครับ เนี่ยไอตัว เนี่ยสีมันจะไม่เหมือนกันเลยแล้วตัวใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ แต่โพไซยอนตอนนี้มันมีของในตลาดคงพอแยกออกได้อยู่แล้วแหละโพไซยอนกับตัวไอตัวแพงตัวที่ร้านคุณเกียวอ่ะนะ ชื่ออ่านยากๆอ่ะนะ นั่นแหละมันจะตัวใหญ่กว่าไอพวกนั้นตัวใหญ่กว่าเฮลิคัสอีกนะเฮลิคัสนี่ใหญ่กว่าไอ้นี่หน่อย ไอตัวคิตตี้อ่ะจริงๆคือเฮลิคัสนะครับ ไอตอนนี้บ้านเราขายเป็นไอ veilfin เนี่ยขายเป็นคิตตี้อยู่นะ อันนี้ต้องบอกให้เข้าใจกันก่อนนะเพราะบางทีคือร้านเขาก็ไม่ได้หลอกเราหรอก เพียงแต่เวลาสั่งสั่งไปอ่ะ ไอเมืองนอกไอฟาร์มมันส่งมา มันคีย์ผิดตั้งแต่ต้นนะครับมันคีย์ผิดกันตั้งแต่ต้น มันก็เลยผิดผิดกันมาเป็นทอดๆล่าสุดมัน Geophagus Taeniopelyx เป็นตัวบ้าอะไรมาไม่รู้ แต่ตัวเราเห็นแล้ว Taeniopelyx บอกเออแต่มันคีย์อะไรมาของมันวะ <laughs> ปวดหัวกันมาจริงๆแล้วมีน้องมาบอกว่า บอกมันแล้วพี่แต่มันไม่เชื่อบอกเออช่างหัวมัน <laughs> ปล่อยมัน เรามาขายแล้วก็บอก Taeniopelyx จบนะครับ นั่นแหละจะให้ทำยังไงบอกแล้วมันไม่เชื่อ ปวดหัวชิเป่ง เออ veilfin นะครับสามารถเพาะพันธุ์ได้ในตู้นะครับ เออเมื่อก่อนเนี่ย มันจะมีบางตัวในตู้เนี้ยที่มันจะเป็น ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นลูกของ ของตอนที่เคยเลี้ยงเมื่อนานมาแล้วนะฮะมันจะมีบางตัวที่เป็นลูกยุคนั้นอยู่นะ พอมันเกิดเกิดในตู้ไม้น้ำนะมีไม้น้ำรกๆอย่างเงี้ยอ่าเขาเกิดได้นะครับ แล้วก็ มีแบบแพลตินัมด้วยนะครับเคยไปเจอครั้งหนึ่งที่ร้าน Aqua Forest ที่ญี่ปุ่นนะฮะ สมัย กี่ปีแล้ววะ สิบปีได้แล้วนะ สิบปีที่แล้วนะครับเจอตัวเนี้ย เนี่ย เงาแวบเลย นะ สามพันกว่าเยนมั้ง น่าจะใช่ เนี่ย veilfin แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเขาจะเรียกเตต้าโอโลนะครับเขาจะไม่ได้เรียก veilfin เหมือน เหมือนพวกเราแต่บ้านเรามาเรียกคิตตี้ เพราะว่าไอ้บริษัทมันส่งมาผิด นะแต่เมื่อก่อนผมก็เคยซื้อคิตตี้กับบริษัทเขานะแล้วก็ได้มาเป็นคิตตี้ เป็นเฮลิคัสจริงๆนะ คือตอนแรกก็ ตัวอะไรวะปลาสีสีเงินเงินใสๆ ก็ถึงได้มีรูปที่เราโชว์ให้เมื่อกี้แต่นั่นคือเมื่อนานมาแล้วสิบ สิบเจ็ดสิบแปด ปีได้แล้วนะฮะ นานมากนะ เป็นปลาที่เลี้ยงง่ายนะครับคือถ้าไม่ได้เป็นป่วยเป็นจุดขาวมา ถ้าตู้เราดีนะเป็นตู้ไม้น้ำเนี่ยคือปลาเป็นปลาที่มันอยู่กับ ตามตามพวกลำธารแล้วมีต้นไม้ขึ้นเนี่ย คือยังไงอยู่ในตู้ไม้น้ำเนี่ยมัน work แน่นอนนะเพราะมันชีวิตมันก็ใช้ชีวิตหลบอยู่ตาม กอไม้น้ำอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็ไข่อยู่ในพวกตามต้นไม้อยู่แล้วนะครับ อาหารก็ ถ้าเตต้าบิดก็ดูดูน่าจะใหญ่เกินไปนะ แนะนำว่าพวกอาหารแผ่นหรือว่าอาหารเม็ดเล็กๆดีกว่านะครับ หรือว่าเตต้าบิดเดี๋ยวนี้เขาก็มีเม็ดเล็กด้วยมั้งนะ เออน่าจะใช่นะครับเตต้าบิดอันใหม่ หรือไม่ก็พวกเตตามินฮิคาริเม็ดเล็กอะไรอะ micro pellet นะ น่าจะเหมาะกว่านะถ้าให้เตต้าบิด เตต้าบิดมันก็เป้งอยู่นะมันก็ <laughs> ดูมันน่าจะกินลำบากอะนะแล้วเป็นปลาที่มันไม่ได้ใหญ่ เป็นปลาที่เรียบร้อยนะครับอาจจะมีไล่กันเองบ้างตัวผู้อย่างเงี้ยเรื่องปกติ แต่พอมันไล่กันบางทีบางตัวเลี้ยงไปนานๆเนี่ยไอชายชายขาชายนะไอชายคีบล่างเนี่ย มันจะยาวเฟื้อยสวยแล้วกระโดงกระโดงมันจะโค้งสวยเลย นะ แต่ต้องใช้เวลาเลี้ยงหน่อยนะครับ อ๋ออันนี้ชุดนี้เป็นชุดปลาใหม่แต่มันไม่รู้ว่าไอตัวตัวตัวที่เป็นลูก ยุคนั้นยังอยู่ป่ะน่าจะไม่อยู่แล้วมั้ง น่าจะตายไปแล้วนะน่ามันแก่แล้วแหละ เพราะพ่อแม่มันยังไม่อยู่แล้วเลยนะ ก็ถ้าไม่มีปลาอื่นเยอะแยะนะครับมันออกลูกออกลูกได้อยู่แล้วในตู้ไม้น้ำนะ แล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะอยาก อยากเห็นพวกลูกไฮเพโซในตู้ปลาเรานะครับ ไปเปลี่ยน ท่อดูดนะครับ เป็นตะแกรงสแตนเลส นะ ทีเนี้ยบางแล้วเราจะได้เห็นเพราะไม่ไม่งั้นบางทีเนี่ยมันโดนดูดไปไง เราไม่รู้ตัวนะ ต้องคอยระวังอันนี้ ส่วนมากถ้าเป็นตะแกรงสแตนเลสทั้งลูกกุ้งลูกปลาเนี่ยอยู่อยู่กันครบนะครับ แต่บางทีมันไม่ได้เกิดเยอะหรอกมันก็เกิดแค่ตัว ไม่เกินสี่ห้าตัวหรอกนะ มันไม่ได้รอดเยอะ ถ้ารอดเยอะนี่แบบเราต้องแบบทำตู้เพาะเขาเลยอะนะ ประมาณนั้นแหละนะครับถ้ามีปลาอื่นอยู่ด้วยมันก็รอดประมาณเนี้ยสี่ห้าตัวทีละสี่ห้าตัวทีละสี่ห้าตัวอะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าพวกวาไดนี่มันรอดเยอะ ไม่รู้เพราะวาไดมันดุด้วยเปล่า มันเลย มันเลยรอดเยอะ มันว่ายเร็วไง นะ เป็นปลาเตต้าขนาดเล็กนะครับที่ผมชอบมากเลยเพราะว่า พวกญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะชอบใช้ตู้นาโนเนี่ยจะชอบใช้ตัวนี้มากนะเพราะมันเล็กดีนะ แต่เสียอย่างหนึ่ง เวลาซื้อเนี่ยมันตัวเมียมันเยอะไปหน่อย ตัวเมียมันก็น่ารักแหละแต่แต่ตัวสวยมันเนี่ยคือตัวผู้นะ มันก็เลย บางรอบเนี่ยต้องระวังคือคือให้คือเวลาเวลาตักเนี่ย ต้องให้เขา มีสัดส่วนตัวผู้ตัวเมียหน่อยถ้าได้มาเมียล้วนเนี่ย <laughs> บางทีมันก็แบบ มันก็ไม่สวยนะแต่ว่ามันก็น่ารักอะแต่ว่ามันก็ไม่สวยอะเพราะมัน เพราะตัวตัวผู้มันสวยกว่านะนะครับ นะต้องต้องบอกร้านเขาหน่อยว่า ขอตัวผู้หน่อยนะ ถ้าตัวเมียล้วนก็ แต่มันก็ยังดีกว่าเลี้ยงคองโก้ตัวเมียล้วนอะนะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปจ้องอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะ ก็ยังดีกว่าเลี้ยงแต่แต่ก็ควรจะมีตัวผู้แหละนะเอาจริงๆมันจะได้พองใส่กันมันจะได้ มี activity มีกิจกรรมทำกันนะครับมันไม่งั้นมันก็ดูแล้วแบบ ลอยกันนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่สวยนะ อืมพอมีตัวผู้มันก็แบบมีชีวิตมีสีสันมีไล่กันบ้างมีเกี้ยวกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะมีจีบกันอย่างเงี้ยเออมันก็ ไม่ดูแล้วเหมือนดูภาพวาดอะนะ คือเลี้ยงปลามันก็ควรจะเคลื่อนไหวอะ ไม่ใช่เลี้ยงแล้วแบบ ว่ายอยู่นิ่งทั้งตู้เลย เหมือนเมื่อก่อนเนี่ย ตู้บีเซียกา แม่งก็ลอยกันนิ่งๆไอ้นั่นก็นอนอยู่พื้นตู้เออพอมีอโลวาน่ามาคอยดูแล้วมันเป็นตู้ปลาหน่อย <laughs> ไม่งั้น โอ้โห มันนิ่งอะไรขนาดนั้นวะ เหมือนกันนะครับถ้าเลี้ยงแต่ตัวเมียมันก็ดูแล้วแบบมันก็ลอยลอย ลอยลอยว่ายๆอยู่กลางๆตามพุ่มอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบ ไม่มีอะไรอ่ะมันก็ดูแล้วน่าเบื่อนะ อืม ก็ข้อเสียมันก็คือ อย่าอย่าได้ตัวเมียมาเยอะแค่นั้นแหละนะ เพราะเป็นปลาที่ไม่ค่อยแพงนะครับเพราะเป็นปลาเพาะมาจากอินโดและนะ ไม่ยากเลี้ยงไม่ยากแน่นอนถ้าปลามาดีไม่เป็นจุดขาวไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าให้อาหารไม่ดีจนมันเป็นแบบ ติดเชื้อแบบเกล็ดพองอย่างเงี้ยเกล็ดพองนี่ส่วนมากจะเป็นเรื่องอาหารนะเป็นหลัก อาหารที่ให้มาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนจุดขาวก็ระวังช่วงอุณหภูมิเปลี่ยนบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าไม่มีเหตุการณ์พวกนี้ก็ อยู่กันยาวๆครับเลี้ยงง่ายนะ แล้วก็ ผมก็ใส่ไว้ที่ตู้ที่จัดที่ร้านเติมเต็มนะ มันก็ดูแล้วน่ารักดีนะ มันเลี้ยงตู้นาโนได้ แล้วมันดูแล้วมันแบบ ไม่ทำให้สเกลตู้มันดูแบบ ถ้าเป็น hyphesso ตัวอื่นเนี่ย สเกลตู้แบบนาโนเนี่ยมันจะเสีย คนญี่ปุ่นมันเลยชอบไง เพราะว่ามันมันเหมาะกับตู้นาโน นะ หรือว่าพอมาเลี้ยงตู้ยี่สิบสี่ขึ้นอย่างเงี้ย มันก็ ใส่ให้มันแบบเยอะกว่า เยอะกว่าเดิมนิดหน่อยอะไรเงี้ย มันก็ดูแล้วน่าสนใจดีนะครับ แบบที่ผมเลี้ยงตอนนี้นะ ก็ เป็นปลาที่น่ารักนะ แต่ช่วงนี้ไม่รู้มีขายเปล่านะ มันมามาขายขายหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่ใช่เอามาเลี้ยงตัวสองตัวนะ อันเนี้ยซัดไปเลยสิบยี่สิบตัว แล้วแต่ศรัทธาตู้นะครับ แล้วมันจะคืนเคงจะสวยมากนะ ถึงมันจะดูแล้วแบบ สีแบบ เงินเงินจืดๆแบบไม่มีอะไรแต่ว่าพอมันว่ายมันก็ดูแล้วแบบ มันน่ารักดีอะนะ แล้วมันก็เข้ากับพวกกีนีออนคาร์ดินันอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วมันไม่ยุ่งกับพวกปลาเล็กด้วยไง กุ้งมันก็ไม่ค่อยไปยุ่งมากนะครับ ก็น่ารักดีนะเลี้ยงกับพวกปลาซิวอะไรเงี้ยสบายเลยเลี้ยงกับซิวฟ้าสบายเลยมันไม่ ไม่ไปกัดเขานะ เป็นปลาเล็กที่ เป็น hyphesso ตัวเล็กที่มันโอเคอะนะ ไม่ไปไม่ไปทำร้ายชาวบ้านเขานะ โอเคนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะมั้งแนะนำไปขนาดนี้ละไม่น่ามีอะไรขาดตกแล้วนะ ไว้เดี๋ยวเราหาปลาเด็ดๆนะครับปลาน่ารักน่ารักมาแนะนำกันต่อนะครับคราวหน้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ